พลอยว่าดีไซน์มันแบบ มันดูเป็น Prada มาก แล้วก็แบบแบบ เขาเรียกอะไรมันคลาสสิกทั้งตัวแบบ texture ด้านหลัง แล้วก็ตัวความแบบบางของความเป็นแบบมินิมอลของ Prada อยู่แล้ว คือด้วยอาชีพพลอยเนี่ยพลอยเป็นบล็อกเกอร์ใช่ไหมคะ เอ่อก็คือจะต้องอัปเดตแล้วก็หมายถึงว่า โดยเฉพาะรูปถ่ายคือชัดเจนมากว่าต้องใช้ ก็คือถ่ายปุ๊บแล้วก็ได้เลย ลงได้เลยสามารถแบบลงได้เลยค่ะก็กล้องหน้าก็ใช้ได้กล้องหลังก็ใช้ได้แล้วทุกอย่างก็ perfect มากแบบดู basic คลาสสิกแต่ก็จริงๆ คือมีอะไรแฝงอยู่ลึกๆอยู่แล้วอะด้วยความที่แบบ แม้กระทั่งหน้าจอไฟสีโลโก้ไอคอนทุกอย่างก็คือมันก็คือเรียบง่ายอะคือหรูดูมีสไตล์ของตัวเองอะไรเงี้ยทุกอย่างมันอยู่ที่ตัวโทรศัพท์อยู่แล้วอะด้วยความแบบ functional ทุกอย่างมันดีแล้วก็ มัน practical ในการใช้งานด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มันแสดงให้เห็นถึงความเป็น Prada คือแบบว่าง่ายชัดเจน แล้วก็ ดูไม่มีอะไรแต่มีอะไรอะ Prada เนี่ยทำออกมาก็คือเป็นตัวของตัวเองที่สุด แล้วก็ถือก็คือรู้เลยเป็น Prada ไม่ต้องมีโลโก้ก็รู้แล้วอะเพราะว่าด้วย texture ด้วยตรงเนี้ยคือมันเป็น signature ของเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วพอรู้สึกว่า ยังไงก็ควรจะที่จะมีเก็บไว้อะ